ให้ รีวิวของ ep1 ไม่มีอะไรจะพูดหรอก แต่ว่าจน ฮะ เสียงเต็ม จะรีวิวตรงนี้ก่อน อ่ะ พูดมา โอเค งั้นฝ้ายมาถือกล้อง ถ้าฝ้ายอยากพูดมาก ฝ้ายก็มาถือกล้อง ฝ้ายจะได้คุย รอสักแป๊บหนึ่ง ถือกล้องให้ดีเด้อ ตัวต่อไป แฟนอนเวนนา โอ้ เสียงยังไม่ออกเลย มันจะมีประมาณ 63 ตัว ขี้เกียจรีวิวอะ ข้ามๆ ไป มันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขึ้น เฮ้ย